วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคลึกครื้นเรื่องสงกรานต์กันพอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์ เชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร เชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสระบุรีเคเบิลทีวีทุกท่านค่ะวันนี้ในช่วงของสาระน่ารู้ค่ะเดี๋ยวพาท่านผู้ชมมาเห็นหนึ่งในกิจกรรมและก็โครงการการสืบทอดสืบสานประเพณีสงกรานต์ประจำปี 2558 ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมสิริธรรมมุนีค่ะซึ่งวันนี้วันอาทิตย์ที่ 19 เมษายนสามเณรที่เข้าร่วมโครงการและผู้ปกครองได้มีส่วนร่วมกับการก่อพระเจดีย์ทรายค่ะซึ่งตอนนี้นะคะเบอยู่ในส่วนของการก่อพระเจดีย์ทรายกองที่ 2 ค่ะปีนี้เขาแบ่งออกเป็น 4 กองค่ะส่วนหนึ่งให้สามเณรได้รู้ว่าการก่อพระเจดีย์ทรายในช่วงของเทศกาลสงกรานต์มีความหมายที่มาที่ไปอย่างไรและอีกส่วนหนึ่งให้ผู้ปกครองแล้วก็มามีส่วนร่วมในการก่อพระเจดีย์ทรายร่วมกับสามเณรด้วยค่ะตอนนี้กำลังขมักเขม้นกับการก่อพระเจดีย์ทรายเพราะว่าเขาจะมีการแข่งขันกันด้วยค่ะนอกเหนือจากจะทำให้สามเณรได้รู้ เกี่ยวกับประวัติความเป็นมาแล้วนะคะกิจกรรมนี้เสร็จแล้วเราก็จะมีการสรงน้ำพระเพื่อที่จะขอขมาหรือว่าขอพรเกี่ยวกับสิ่งดีๆเหล่านี้ในช่วงของประเพณีสงกรานต์แต่ว่าตอนนี้ คุณพ่อของสามเณรกำลังสนุกสนานกับการร่วมกิจกรรมแล้วสามเณรสนุกไหมลูก สนุกค่ะท่านผู้ชมก็เดี๋ยวช่วงหน้านะคะพี่พาท่านผู้ชมไปเห็นภาพบรรยากาศกิจกรรมการก่อพระเจดีย์ทรายและก็การสรงน้ำพระของศูนย์ปฏิบัติธรรมสิริธรรมมุนีวัดศรีบุรีรัตนารามที่ให้สามเณรที่เข้าร่วมโครงการและบรรดาผู้ปกครองมีส่วนร่วมกับกิจกรรมติดตามได้ในช่วงหน้าค่ะ
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคลึกครื้นเรื่องสงกรานต์กันพอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์ เชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่อะไร ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนไงจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
ฟังพี่นี่ชวนพี่ช้างควันเอ้ยมันเปิ่นสะเทินท้อถอยชีวิตชีวาเรานะน้อยๆรำแล้วก็พลอยลอยควางกลางลานดอกเอ้ยฟักทองรักจะร้องรำเต้นประสาเราเล่นสงกรานต์เอามาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป เอามาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป
ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนอง
ค่ะท่านผู้ชมวันนี้ในช่วงของสาระน่ารู้ค่ะวันนี้เราพาท่านผู้ชมมาที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมสิริธรรมมุนี วัดศรีบุรีรัตนารามค่ะ เพราะว่าวันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 19 เมษายนเขามีกิจกรรมการสืบทอดสืบสานประเพณีสงกรานต์นั่นก็คือกิจกรรมการก่อพระเจดีย์ทราย และก็การสรงน้ำพระตลอดจนสามเณรที่เข้าร่วมโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนเฉลิมพระเกียรติประจำปี 2558 ค่ะ แต่ว่ากิจกรรมเหล่านี้อยากให้ในส่วนของสามเณรที่เข้าร่วมโครงการได้รับอะไรกลับไปกับนอกเหนือจากในเรื่องของระเบียบวินัย และการสืบทอดพระพุทธศาสนาแล้วนะคะ กิจกรรมเหล่านี้ส่งเสริมให้น้องๆเยาวชน มีในเรื่องของการอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมอย่างไร วันนี้ได้รับเกียรติจากเลขานุการคณะกรรมการอำนวยการฝ่ายฆราวาสโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนเฉลิมพระเกียรติของศูนย์ปฏิบัติธรรมสิริธรรมมุนีวัดศรีบุรีรัตนารามค่ะ ซึ่งขณะนี้อาจารย์พรสวรรค์โตดวงนั่งอยู่กับเบียร์ณที่นี้แล้วสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตถามอาจารย์ก่อนว่าจริงๆได้เข้ามามีส่วนร่วมกับในส่วนของที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมปีนี้เป็นปีที่เท่าไหร่แล้วคะอาจารย์
ของที่กิจกรรมในปีที่10ค่ะ
ปีที่10 แล้ว
แต่ครูมาปี
ปี 51 ก็ 5-6 ปี
51 ค่ะมาช่วย ค่ะ
เป็นยังไงบ้างต้องถามกันว่าในแต่ละปี 5 ปีที่อาจารย์เข้ามามีส่วนร่วม ช่วยเหลือทางศูนย์ปฏิบัติธรรมเองก็ดีได้เห็น ภาพที่สามเณรที่เข้าร่วมโครงการได้มาฝึกระเบียบ ฝึกวินัย ฝึกการเป็น สามเณรน้อยที่เข้าร่วมโครงการถามความรู้สึกอาจารย์นิดนึงก่อนค่ะ
ค่ะ ค่ะก็ดีค่ะเพราะได้ความสามัคคีที่มาเด็กที่มาบวชนะคะแล้วก็ผู้ปกครองให้ความร่วมมือ แล้วก็ได้ฝึกกิจกรรมสวดมนต์ไหว้พระทำสมาธิ
และเขาเชื่อฟังบ้างไหมคะเวลาสามเณรดื้อหรือแบบว่าอาจจะมีซนบ้าง ในส่วนของที่อาจารย์ได้มาดูแลสามเณรด้วยบางส่วน
ค่ะก็บางส่วนก็มีก็เด็กแหละค่ะก็จะมีตอนนี้เวลาทำผิดพระอาจารย์ก็จะให้สวดทำโทษแบบสวดอิติปิโส108
ค่ะ กี่จบก็ว่าไปบางคน
108 จบทุก
108 จบถ้าใครทำผิดเอาในเรื่องของการฝึกในเรื่องของการสวดอิติปิโสภควา
ค่ะ ค่ะ
108 จบแล้วทุกคนทำได้ไหมคะ
ทำได้ค่ะ
อันนี้คือสิ่งที่สามเณรอยู่ที่นี่ก็ต้องมีกฎระเบียบมีวินัย
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ระยะเวลาที่เขาอยู่ในโครงการเนี่ยก็ตั้งแต่ 31เดือนที่แล้วจนถึง 25 เมษายน
ใช่ค่ะ ค่ะก็รวม25วัน
25 วันแต่ว่ากิจกรรมอันนี้เป็นส่วนหนึ่งก็คือการสืบทอดสืบสานประเพณีสงกรานต์ซึ่งเป็นประจำทุกปีที่สามเณรที่อยู่ในโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนเฉลิมพระเกียรติเนี่ยจะต้องมีกิจกรรมอันนี้คือการก่อพระเจดีย์ทราย
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
การสรงน้ำพระการรดน้ำดำหัวในส่วนของ พระภิกษุซึ่งอยู่ที่วัดศูนย์ปฏิบัติธรรมที่นี่ด้วย
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์ขาสิ่งหนึ่งในฐานะอาจารย์เป็นคณะกรรมการฝ่ายฆราวาส
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างสิ่งที่เราคุยกันในแต่ละปีจนมาถึงปีนี้ที่ทำให้สามเณรได้มีการสืบทอดสืบสานประเพณีตรงนี้
ก็ทุกปีก็จะจัดร่วมแต่ปีนี้สถานที่ไม่ค่อยสะดวก
ค่ะ
ก็ลดจำนวนกองไป
เหลือกี่กองคะปีนี้
4กองค่ะ
เหลือ4กอง
ให้ลูกสามเณรสองแถวต่อ1กอง
ลูกสามเณร2แถวต่อ1กองใครอยู่แถวไหนก็ไปกองที่1กองที่ 2กองที่3แล้วก็กองที่4
ค่ะ ค่ะแล้วผู้ปกครองก็จะไปตามที่ว่าลูกเณรอยู่กลุ่มไหนก็ไปช่วย
อ๋อ ลูกเณรอยู่กลุ่มไหนผู้ปกครองก็จะไปช่วยกัน
ใช่ตามไปช่วย
เรามีบอกไหมคะว่าปีนี้เราอยากให้ก่อพระเจดีย์ทรายเป็นในแบบแนวไหนหรือแล้วแต่ความคิด
แล้วแต่ค่ะคือแล้วแต่เด็กจะสร้างสรรค์ ค่ะ
ส่วนหนึ่งบอกเขาไหมคะว่าจริงๆการก่อพระเจดีย์ทรายที่มาหรือความหมายว่าจริงๆแล้วเราก่อเพื่ออะไรได้สอดแทรกสิ่งเหล่านี้ให้กับลูกสามเณร
ใช่ ค่ะก็บอก ค่ะก็เป็นส่วนหนึ่งเพราะเมื่อก่อนเราเคยได้รับการปลูกฝังจากปู่ย่าตายาย
ค่ะ
ว่าเราไปเข้าวัดเนี่ยบางทีก็กลับออกมาเนี่ยทรายติดเท้าติดอะไรมา
ค่ะ
ก็แบบว่าเราก็ได้มาก่อพระเจดีย์ทรายก็เหมือนกับเอามาใช้หนี้สงฆ์
อ๋อ
ค่ะ
ก็สอดแทรกบอกสามเณรไปแล้วสามเณรเชื่อไหมคะมีถามคำถามมาไหมคะว่าจริงเหรออะไรแบบนี้มีไหมคะ
ค่ะ ก็มีค่ะเพราะว่าเด็กช่างซักอะค่ะ
อาจารย์ก็จะบอกไปว่าที่มาความหมายหรืออะไรแบบนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วเห็นภาพบรรยากาศที่สามเณรลูกๆสามเณรเนาะแล้วก็คุณพ่อคุณแม่รวมไปถึงเขาก็จะเป็นกิจวัตรในครอบครัวได้มาทำร่วมกันเห็นภาพบรรยากาศแบบนี้นึกถึงสิ่งที่เราเคยผ่านมาในอดีตเนาะตอนเด็กๆเราก็จะเห็นภาพบรรยากาศแบบนี้เป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ ก็ผู้ปกครองก็ให้ความร่วมมือกับลูกๆดีค่ะว่าเอาหาอุปกรณ์มาช่วยอะไรอย่างเงี้ย
ตกแต่งกันไปแล้วแต่ความสวยงามในแต่ละกองของการก่อพระเจดีย์ทรายซึ่งเป็นประจำทุกปีท่านผู้ชมที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมสิริธรรมมุนีจะสอดแทรกสิ่งเหล่านี้ให้สามเณรได้มีการก่อพระเจดีย์ทรายและที่สำคัญรู้ว่าก่อเพื่ออะไรสิ่งที่เราเหยียบย่ำออกมาเราก็จะต้องมาคืนให้กับวัดด้วยอันนี้คือส่วนหนึ่งส่วนที่สองคืออะไรความสัมพันธ์ในครอบครัว
ค่ะ ใช่ ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
ซึ่งสามเณรอยู่ที่นี่คุณพ่อคุณแม่ก็มา
มาค่ะมาดูแล
ดูแลเป็นกิจวัตรเลยก็คือมีปฏิสัมพันธ์ร่วมกัน
ก็เหมือนกับอยู่ที่บ้านมาดูแลลูก
ค่ะ
ให้ความใกล้ชิด
น่ารักเนาะหนูเห็นภาพบรรยากาศการก่อพระเจดีย์ทรายซึ่งแต่ละคนก็จะมีไอเดียมีความคิดแตกต่างกันออกไปแต่อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นประจำทุกปีที่ให้สามเณรเนี่ยได้ร่วมกิจกรรมร่วมกับคุณพ่อคุณแม่แล้วที่สำคัญทางคณะกรรมการเองก็ได้เข้าไปดูแลตรงนี้
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ได้คุยต่อยอดกันไหมคะว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เราทำมาเราอยากให้ลูกๆสามเณรได้สิ่งเหล่านี้กลับไป
ค่ะก็ได้พูดคุยกันค่ะเพราะว่าออกไปนี่เด็กก็จะได้ปลูกฝังความรักความสามัคคีในครอบครัวในหมู่เพื่อนฝูงด้วย
น่ะเขาจบออกไปหรือว่าเขาปีหน้าเผื่อเขามาร่วมโครงการอีกเขาก็จะได้มีเพื่อนกลับมา
ใช่ ก็ได้ส่วนร่วมอีก
แน่อันนี้
แต่ทุกปีอย่างเงี้ยค่ะ
น่ารักมากเลยภาพบรรยากาศพอเสร็จจากการก่อพระเจดีย์ทรายทั้ง4กองในปีนี้แล้วก็จะมีการสรงน้ำพระ
ค่ะ
แล้วก็สรงน้ำในส่วนของสามเณรที่เขาร่วมโครงการก็คือให้ผู้ปกครอง
ใช่ค่ะ
บุคคลทั่วไปเนี่ยได้มาร่วมโครงการ
ค่ะ
อันนี้จริงๆเป็นการขอขมา
ขอขมาค่ะ
ต่อพระภิกษุสงฆ์ที่เราอาจจะเคยทำไม่ดีหรือจริงๆความหมายคือ
ก็เหมือนกับปู่ย่าตายายก็สอนมาเราก็สืบทอดกันมาว่า ถึงวันสงกรานต์อะไรเงี้ยไปอาบน้ำดำรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่อย่างเงี้ยแต่นี้ตอนนี้ลูกสามเณรมาบวช
ค่ะ
ก็ให้มา ขอขมาพระอาจารย์
ลดขอขมาต่อพระอาจารย์เนาะที่ลุงเนนอาจจะเคย
ค่ะ
ไม่เชื่อฟังพระอาจารย์บ้างหรืออาจจะทำอะไรผิดพลาดโดยไม่ได้ตั้งใจเองก็ดี
ค่ะ
ก็จะได้รดน้ำดำหัวขอพรพระอาจารย์
ค่ะ
ขอขมาต่อพระอาจารย์แล้วตัวลูกเนนเองก็จะได้แบบคือปลูกฝังไปสิ่งเหล่านี้อาจารย์เห็นสิ่งเหล่านี้มันบ่งบอกถึงเราในฐานะ
ค่ะ
คนในเมืองไทยที่1สถาบันครอบครัว
ใช่ค่ะ
2เราจะมีการปลูกฝังตั้งแต่เด็กว่าสามเณรหรือว่าเด็กผู้ชายทุกคนถึงอายุที่ต้องบวชเป็นเณรก่อนนะแล้วถึงจะไปบรรพชาเป็นพระภิกษุได้
ค่ะ
สิ่งเหล่านี้เราก็จะปลูกฝังกันมาตั้งแต่เด็กอาจารย์เห็นแบบนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ปลื้มใจแทนผู้ปกครองค่ะ
ค่ะ
วันแรกวันที่บวชก็ผู้ปกครองบางคนก็น้ำตาไหล
ค่ะ
ค่ะแบบว่าปลื้มปิติที่ลูกได้บวชได้ดีค่ะ
ค่ะแล้วเขาก็จะได้มารดน้ำเณรสามเณรด้วย
ค่ะ มาดูแลเวลาเอากับข้าวอะไรนี้มาเสริมมาถวายอย่างเงี้ยค่ะมาใส่บาตรจะมีตักบาตร3 วันค่ะ
ค่ะ
ตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง ค่ะ
แต่ภาพบรรยากาศแบบนี้ปีหนึ่งก็จะมี1 ครั้ง
หนึ่งครั้งค่ะ
ที่ทางศูนย์ปฏิบัติธรรมสิริธรรมมุนีเราได้จัดโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนเฉลิมพระเกียรติก็จะมีกิจกรรมออกบิณฑบาตมีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งมีกิจกรรมการก่อพระเจดีย์ทรายแล้วก็การสรงน้ำพระอาจารย์คะสิ่งหนึ่งที่อาจารย์อยู่ที่นี่รวมไปถึงคณะกรรมการท่านอื่นๆอาจารย์ก็จะเป็นเลขานุการคณะกรรมการอำนวยการฝ่ายฆราวาส
ค่ะ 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 ค่ะ
ภาพเหล่านี้อาจารย์เห็นมา5 ปีปีนี้ปีที่6แต่ว่าโครงการเหล่านี้เขาทำมา10 ปีแล้ว
ค่ะ ค่ะ 10ปีแล้วค่ะ
อาจารย์อยากจะบอกอะไรกับท่านผู้ชมที่กำลังชมรายการว่าจริงๆโครงการแบบนี้ปลูกฝังแล้วก็ส่งเสริมรวมไปถึงเราสืบทอดในเรื่องของประเพณี
ค่ะ
วัฒนธรรมปลูกฝังให้ลูกๆสามเณรเนี่ยรู้จักกับสิ่งเหล่านี้อาจารย์อยากจะบอกอะไรบ้างคะ
ก็อยากจะเรียนผู้ปกครอง ประชาชนทั่วไปนะคะให้ ปีหนึ่งก็ครั้งหนึ่งเราก็ได้มาสนับสนุนพระพุทธศาสนาแล้วก็พ่อแม่ผู้ปกครองก็ได้นำลูกหลานเข้ามาปฏิบัติธรรมด้วย
ค่ะพระอาจารย์
ดีกว่าปิดเทอมแล้วไปวิ่งเล่นไปอะไรไม่ได้สาระอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะแล้วก็ปลูกฝังให้ลูกๆสามเณรได้รู้ว่าประเพณีไทย
ค่ะ
การก่อพระเจดีย์ทรายคืออะไร การสรงน้ำพระการขอขมาพระอาจารย์คืออะไรแต่สุดท้ายหลังจากที่เขาสรงน้ำพระเสร็จแล้วลูกๆสามเณรของเราจะ
สนุกค่ะ
มีการสาดน้ำจริงๆสิ่งเหล่านี้อาจารย์จะบอกอะไรกับลูกๆสามเณรเล่นพอเหมาะพอควรเดี๋ยวท่านผู้ชมอาจจะงงอ้าวก็มีให้สามเณรเล่นน้ำด้วยเหรอ
ค่ะ <laughs> ก็สรงน้ำก็อยากฝากลูกเณรนะคะให้เล่นกันพอประมาณเพราะว่าอากาศก็ร้อนแล้ว
อากาศก็ร้อน
ค่ะแล้วบางทีน้ำนี่ใส่น้ำแข็งเนี้ย
<laughs> ลูกสามเณรสนุกเลย
เดี๋ยวจะไข้พอเสร็จแล้วเดี๋ยวลูกกลางคืนก็เดี๋ยวไข้กันบางคนก็อากาศร้อนแล้วมาเจอเย็นๆอย่างเงี้ย
อาจจะไข้ได้แต่สิ่งที่ลูกสามเณรได้อยู่ที่นี่ได้ทั้งการฝึกระเบียบวินัยในการ
ค่ะ ค่ะ
บรรพชาเป็นสามเณรได้รู้ว่าการสืบทอดพระพุทธศาสนาทำอย่างไรการเป็นกุลบุตรที่ดีของพ่อแม่
ค่ะ ค่ะ
การได้บวชพ่อแม่ก็ปลื้มใจสิ่งหนึ่งที่สำคัญการสืบทอดสืบสานประเพณีสงกรานต์ที่นี่ยังคงอนุรักษ์แล้วก็ปลูกฝังให้สามเณรที่เข้าร่วมโครงการรู้จักการก่อพระเจดีย์ทรายความหมายรู้จักการลดน้ำการขอพรขอขมาต่อพระอาจารย์รวมไปถึงวันนี้เราพาท่านผู้ชมมาที่นี่อาจารย์คะอยากจะฝากอะไรเกี่ยวกับการสืบทอดสืบสานประเพณีแบบนี้ในแต่ละปีเราก็จะมีกิจกรรมอาจารย์ในฐานะที่อาจารย์เป็นเลขานุการคณะกรรมการฝ่ายอำนวยการคืออยู่ฝ่ายฆราวาส
ค่ะ
ในโครงการแบบนี้อาจารย์อยากจะฝากทั้งโครงการทั้งการก่อพระเจดีย์ทรายการที่สามเณรได้เข้าร่วมโครงการอาจารย์อยากจะฝากอะไรกับสิ่งเหล่านี้
ก็อยากจะบอก ประชาชนทั่วไปนะคะให้ความสนับสนุนโครงการเนี่ยมาทำบุญกันเนี่ยค่ะส่งเสริม
ค่ะ
ก็มาแบบเรามาร่วมทำเป็นเจ้าภาพก็ได้อาหารน้ำปานะอย่างเงี้ยค่ะถึงไม่มีลูกหลานมาบวชเราก็มาทำบุญได้
ค่ะสิ่งที่ได้กลับไปมันสุขแค่ไหนพระสิ่งที่อาจารย์เห็นสิ่งที่ผู้ปกครองเห็นอาจารย์จะ
ค่ะ
มีความสุขมากน้อยแค่ไหนหนูถามอาจารย์นิดเดียวค่ะ
ค่ะก็ปลื้มใจแทนผู้ปกครองนะคะ เพราะว่าส่วนมากแล้วผู้ปกครองก็ดีใจที่ลูกหลานมาอยู่แล้วได้มาทำบุญอย่างเงี้ยค่ะเพราะบางคนผู้ปกครองนี่ไม่เคยทำวัดเย็นสวดมนต์เย็น พอลูกมาบวชก็มาทำวัดสวดมนต์เย็นกับลูกๆค่ะได้
ก็ได้ปฏิบัติทั้งครอบครัวเลย
ครอบครัวก็มีความสุขได้ความได้ ซึมซับอย่างเงี้ย
มันภูมิใจนะอาจารย์และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะผู้ชมคะสามเณรเมื่อมาร่วมโครงการอยู่ที่นี่ครบ
ค่ะค่ะ
25 วันแต่ต้องบอกว่าสิ่งที่เขาได้กลับไปมันมากกว่าสิ่งที่เราอาจจะคาดคิด
ค่ะ
ภาพบรรยากาศด้านหลังเป็นส่วนหนึ่งผลงานของสามเณรก็เป็นส่วนหนึ่งและสิ่งหนึ่งที่สำคัญการที่สามเณรได้รู้จักประเพณีวัฒนธรรมก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราสามารถจะปลูกฝังได้และวันนี้ต้องบอกว่าในฐานะที่อาจารย์พรสวรรค์โตดวงเป็นเลขานุการคณะกรรมการอำนวยการฝ่ายฆราวาสของโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนเฉลิมพระเกียรติปี
ใช่ค่ะ
2558 ของศูนย์ปฏิบัติธรรมสิริธรรมมุนีวัดศรีบุรีรัตนารามแห่งนี้จะเก็บเกี่ยวข้อมูลในปีนี้เอาไปต่อยอดสำหรับปีหน้า
ค่ะ
ว่าปีหน้าเราจะเพิ่มเติมตรงจุดไหนแล้วสิ่งหนึ่งที่อยากให้ท่านผู้ชมที่กำลังชมรายการรู้ก็คือ สิ่งที่ท่านผู้ชมสามารถจะนำสามเณรหรือลูกๆมาฝึกปฏิบัติในช่วงของการปิดภาคเรียนงั้นเดี๋ยวช่วงหน้านะคะท่านผู้ชมเบญจะพาท่านผู้ชมไปเห็นภาพบรรยากาศ การก่อพระเจดีย์ทราย แล้วก็การสรงน้ำพระการขอขมาพระอาจารย์ และส่วนหนึ่งต้องบอกว่าวันนี้ลูกๆสามเณรของเราได้สืบทอดสืบสานประเพณีสงกรานต์แล้วก็ได้รู้ว่าจริงๆแล้วอยู่ในโครงการเหล่านี้ สิ่งที่ลูกๆสามเณรวันนี้ 60 กว่าชีวิตได้รับกลับไป มีอะไรที่น่าสนใจบ้างภาพบรรยากาศทั้งหมดที่คนในครอบครัวมามีส่วนร่วมกับสามเณรที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมสิริธรรมมุนีวัดศรีบุรีรัตนารามที่สิ่งกิจกรรมทั้งหมดที่วันนี้เราเก็บมาฝากท่านผู้ชมที่ชมรายการกิจกรรมการก่อพระเจดีย์ทรายและการสรงน้ำพระประจำปี 2558 ติดตามได้ในช่วงหน้าค่ะ
รำคู่อยู่เคียงพี่ชายหัวใจมันสายโยนซ้ายย้ายขวาเพลินคลายคนพันก็ควันคลอยฟ้าไปค้างไปคาสุภาวดีสวรรค์สงกรานต์แสนสนานสนุกรำแล้วเป็นสุขทุกที สิเธอถึงว่านะสิสงกรานต์ทั้งปีรำกับพี่เรื่อยไป สิเออถึงว่านะสิสงกรานต์ทั้งปีรำกับพี่เรื่อยไป
เอาละกันท่านผู้ชมหลังจากที่ท่านผู้ชมมาเห็นภาพบรรยากาศส่วนหนึ่งกับกิจกรรมทั้งหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการที่สามเณรได้ร่วมกันก่อพระเจดีย์ทรายกับครอบครัว การสรงน้ำพระเพื่อเป็นการขอขมาต่อพระอาจารย์ รวมไปถึงการรดน้ำขอพรส่วนหนึ่งวันนี้นอกเหนือจากกิจกรรมทั้งหมดที่เราอยากพาท่านผู้ชมมาเห็น นั่นก็คือสามเณรที่เข้าร่วมโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนเฉลิมพระเกียรติประจำปี 2558 ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมสิริธรรมมุนี วัดศรีบุรีรัตนารามจะได้รับกลับไปคือนอกเหนือจากจะได้เป็นกุลบุตรในเรื่องของการบรรพชาเป็นสามเณรระเบียบวินัยที่พระอาจารย์สอนแล้วนะคะ การที่เขาได้มีการปลูกฝังในเรื่องของประเพณีวัฒนธรรมก็เป็นส่วนหนึ่งค่ะ ที่จะได้รับกลับไปจากกิจกรรมทั้งหมด ในวันนี้กับการก่อพระเจดีย์ทรายและการสรงน้ำพระประจำปี 2558 ทิ้งท้ายกับภาพบรรยากาศดีๆสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
รำคู่อยู่เคียงใกล้กันและสายสวงมันสั่นมันซึมเสียวเสียวงามแท้รำไทยเลื่อยไหลลดเลี้ยวเราร้อยก่อนเกลียวเพลียวพลิ้วปลิวลมดอกเอ๋ยชะบาเหมือนนางฟ้ามาไกลมาเย้ายวนให้หลงชม
อ๋อ นางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงห่มสบาย
อ๋อนางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงผมสบาย
ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเงจะโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ รำคู่อยู่เคียงพี่ชายหัวใจมันสายโยนสายยายขวาเดินสายคนพันก็ควันคลอยฟ้าไปค้างไปคาสุขาวดีสวรรค์สงกรานต์แสนสนานสนุกรำแล้วเป็นสุขทุกที
สิเธอถึงว่านะสิสงกรานต์ทั้งปีรำกับพี่เรื่อยไป
สิเออถึงว่านะสิสงกรานต์ทั้งปีรำกับพี่เรื่อยไป
ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเงจะโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเงจะโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ